สวัสดีครับทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ วันนี้เราอยู่กันกับ Genshin Impact นะและภารกิจนะครับ นี่เลยครับทุกคนโซโล่ดันหมาป่านะทุกคนนะเราจะทำ ผ่าน book นะครับ โดยการโซโล่หมาป่านะ ทีนี้ หมาป่าเลเวลเท่าไหร่นะทุกคนนะเราก็เปิด book ดูนะครับนี่ครับหมาป่าเลเวล63นะทุกคนนะใน World 4นะครับ ทีนี้สิ่งที่เราจะต้องเจอนะทุกคนนะหมาป่า World 4เลเวล63นะครับผมก็เลยปั๊มตัวละครมาเนาะที่บอกนะครับหมดเงินไป2ล้านนะให้ตัวละครเลเวล65นะครับตอนนี้ตัวละครผมเลเวล65นะครับ แล้วก็ดันปั้นขยะมาด้วยนะทุกคนนะโฟกัสมาที่ขยะครับตัวนี้เป็นตัวที่ตีแรงสุดของผมนะเพราะเป็นสาย cri นะครับ อาวุธก็จะเป็นเลเวล60นะครับใช้อาวุธเลเวล60นะครับ <laughs> ตัวนางเอกนี่แทบไม่มีของเลยบอกเลยว่าแทบไม่มีของนะครับแล้วตัวตีแรงเป็นคายะนะหมาป่าดันเป็นน้ำแข็งครับทุกคนนะ หมาป่าดันเป็นน้ำแข็งครับสุดยอดเลยนะตอนนี้ความหวังเราอยู่ที่เอเบิลตัวเดียวเลยนะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะสู้กับมันได้ครับก็คือ อาหารเยอะๆนั่นเองนะทุกคนนะ เราก็เตรียมอาหารมาเพียบขนาดนี้ครับชุบชีวิตนี่ไข่นี่เยอะขนาดนี้เลยนะมันต้องชนะได้อะบอกเลยว่าอาหารเยอะขนาดนี้มันต้องชนะได้ละไก่43ชิ้นนะทุกคนนะนี่2อันนี่รวมกันเป็น50กว่าชิ้นละ มันจะไม่ชนะเลยเหรอนะเพราะฉะนั้นก่อนจะเริ่มครับเราต้องเริ่มจากการกินยาก่อนนะทุกคนนะนี่เริ่มจากเพิ่ม stamina ก่อนเลยครับจะได้ dash ได้เยอะๆนะเพราะว่า map ตรงนี้มันกว้างครับทุกคนมันวิ่งเยอะนะแล้วก็ป้องกันน้ำแข็งด้วยนะครับ กินยาป้องกันน้ำแข็งครับแล้วก็กิน def ด้วยครับยา def ด้วยนะแล้วก็เพิ่มพลังโจมตีนี่ใช้หม้อที่แรงที่สุดเลยนะครับทุกคนนะ หม้อไฟเซียนนะครับทุกคนครับนี่นะ เพิ่มทั้ง attack เพิ่มทั้ง cri นะครับ เอาเลยครับ เรามาลองกันดูนะทุกคนนะจะไหวหรือเปล่านะครับ ปลดปล่อยนะครับ ออกมาละ Andrius นะครับ มาทดสอบความแข็งแกร่งของเราหน่อยสิ ว่าควร ที่จะได้รับ ตำแหน่งบัลลังก์เทพหรือยัง นะครับเราจะใช้วิธีการยิงต่อไกลๆอย่างนี้ครับทุกคน อุ้ยโอ้โหมาถึงโดนแล้วครับทุกคน เฮ้ยนี่ขนาดอยู่ไกลนะยังหลบไม่ทันเหรอเฮ้ย เกือบไปละ อ่ะ ลบ
<laughs>
เอาฮิว โอ้โหระวังชุบโอ้โหใช้ dash หลบไม่ได้เหรอ ตีเข้าไปครับ เดี๋ยวถ้าไม่ไหวก็กินยาครับทุกคนครับบอกเลยว่า เราใช้วิธีเน้นอาหารครับใช้วิธีเน้นอาหารนะ ลมเพิ่ม damage element ไม่ได้นะทุกคนนะ ชุบ โดนครับโดนนะคือเราโดนนะครับทุกคนนะครับใช้ dash หลบไม่ได้นะทุกคนนะต้องออกจากวงเท่านั้นนะครับ เนี่ยดูดิ คายะแม่ง ท่าเต็มอ่ะแต่ว่าตีไม่เข้านะครับ immune นะทุกคนนะ ทำไมเราไม่สร้างไอ้ป้องกันออกมาวะเนี่ยโอ้โหมัน ตีหินทีเดียวแตกเลยเหรอลบ นี่แน่ครับใช้วิธีตีระยะไกลเข้าไปนะทุกคนนะ กระแทกโอ้โหมันหลบได้อีก แม่งฉลาดจริงๆ ยิงโอ้
本当にしぶとい。
นี่หลบไม่ได้เลยเหรอจะหลบไม่ได้เลยเหรอเนี่ย
ほどほどにしておけよ。おとなしくしやがれ。
ตีเข้าไปครับทุกคนขยะตีก็ไม่เข้านะทุกคนนะโอเคได้จังหวะฮิวแล้วครับหลบออกมาก่อน
剣に誓う。
ฮิวก่อนครับทุกคนครับนี่ยังไม่ถึงครึ่งเลยนะยังไม่ถึงครึ่งเลยนะ ตีมาขนาดนี้นะครับ ตอดไปครับตอดขาไปครับตอดขาไป
こいつはどう
เอาละครับใช้ท่านี้ละ ชุบ ยิงไม่โดนเลยนะครับทุกคนครับ ชึบ ชึบ พยายามเน้นหลบไปก่อนครับยิงไม่โดนก็เน้นหลบไปก่อนนะเขาบอกว่ายิงตรงปีกก็ได้นะถ้าไม่ยิงหัวนี่ก็ยิงตรงปีกก็ได้นะครับทุกคน โดนนะครับ โดนออกมา แล้วก็โยนนี่เข้าไป ระเบิดไหมระเบิดไหม เนี่ยเราสั่งระเบิดหุ่นไม่ได้ก็จะลำบากนิดนึงครับ ไม่รู้ว่าโดน damage เท่าไหร่ เราจะโดน damage เท่าไหร่ พยายามฮิวนิดนึงครับตีไม่เข้าก็ไม่เป็นไรนะทุกคนนะเน้นให้รอดชีวิตครับโดดโอ้โหไม่ถึงครับ จังหวะมันยากเหลือเกิน โดนรัวๆครับ
こいつはどう
เอาขยะตีนี่คือไม่ใช่ว่าตีให้มันเข้านะทุกคนนะทำไมผมไม่ใช้นางเอกอีกละ เนี่ยเราต้องแบบมีเกราะป้องกันอย่างนี้นิดนึงครับทุกคนครับ นี่แน่ หลบออกมาครับ บางทีนางเอกอาจจะเป็นตัวคีย์แมนในการต่อสู้กับมัน ถ้าหินนี่โจมตีตั้ง200กว่าไอ้2,000กว่านะทุกคนนะ เอื้อ ตัวมันไม่ติดไม่มีสถานะน้ำแข็งนะครับแต่ว่ามันโจมตีเป็นน้ำแข็งนะเพราะฉะนั้นเราเลยพยายามจะใช้ damage ของ อุ้ยโดนครับโดนครับ ของเอมเบอร์ให้มันติด combo ไม่ได้นะทุกคนนะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องเน้นตัวนางเอกไปครับแบบนี้ครับเอาแล้วครับ ตัวนางเอกจะตายแล้วเราก็ต้องเปลี่ยนตัวครับทุกคนครับ ตีเข้าไปครับ ฮิว นี่แน่ โจมตีครับ เอาแล้วครับมันไล่ละมันไล่ละมันไล่เขตแดนแล้วครับ ชุบหลบครับ ยิงไม่โดนครับมันวิ่งเร็วเหมือนกันนะเนี่ยยิงไม่โดนครับ ตรงนี้แล้วกันอุ้ยผิดทาง ชุบโอเคใช้ได้ครับใช้ได้ อ่ะยิงตรงนี้ ไม่โดนครับเร็วเกินไป โดด เอาละครับ มันขึ้นเฟส2แล้วนะมันขึ้นเฟส2แล้ว เฟส2นี่บอกเลยว่าต้องอยู่ใกล้ๆครับเน้นอยู่ใกล้ๆนะ ยิงตอดเอาครับทุกคน ยิงตอดเอาครับไม่ต้องชาร์จยิงแล้วนะ เพราะว่าเราต้องหลบน้ำแข็งด้วยครับ เนี่ยหลบน้ำแข็งด้วยครับแล้วก็หนีหนีหนีครับ หนีครับ ยิงตอดหลบเข้าไปครับโดนครับเนี่ยโดนนะเราโดนนะไม่ใช่ว่าไม่โดนนะทุกคนนะโดนเฉียวๆครับก็ยังดีครับเนี่ยหลบครับนี่โดนเต็มๆครับ เปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว หลบ นี่แน่หลบแบบดิจิตอลครับ ตีฮิวไปครับเอาคายะปล่อยพลังออกมานิดนึงครับ ตอนนี้มันเป็นท่าน้ำแข็งอยู่นะจังหวะแบบนี้นะ
この瞬間、お前は
ขยะก็ตีแรงนะจริงๆถ้าจะทำ damage ก็เอาขยะตีครับแต่ว่า เอาจีนตีเพื่อให้มันได้ฮิวด้วยครับทุกคนครับ แล้วก็เอานางเอกออกมาดิ ตีดูดเอาไอ้นี่หน่อยดิ กระแทกแทกเข้าไปครับโอ้ยมันไม่แคกตะไลเลยอ่ะ ทำไมมันแบบ ไม่ปล่อยกออกมาให้เราเลยนะ ค่อยๆตีไปครับตีตอดไปเรื่อยๆแบบนี้ครับพยายามตีขาด้านหลังทุกคนผมว่ามุมตรงเนี้ยมุมนี้ปลอดภัยที่สุดครับ อยู่ข้างหน้าเหมือนเจ็บครับ อยู่ข้างหน้าเหมือนเจ็บเฮ้ยอะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย มันเรียกน้ำแข็งเหรอมันเรียกน้ำแข็งทุกคน งั้นก็นี่แน่อ้ว เอาฮิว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 
程度の傷。
ตอนนี้ เหลืออีกประมาณ 25% นะครับทุกคนครับนี่แน่กระแทกข้างหลังไปครับ กระแทกเพื่อฮิวนะทุกคนนะเอาเอมเบอร์ออกมาปล่อยระเบิดนิดนึงครับ โอ้โหเอมเบอร์เปลี่ยนตัวกดเปลี่ยนตัวผิดจังหวะครับทุกคนตอนมันกระแทกพอดีนะเอมเบอร์เลือดเลยเยอะลดเยอะเลยนะ เอาหินออกมาบังนิดนึงครับแต่มันตีหินแตกเร็วมากอ่ะ เราพยายามกดใช้ skill เยอะๆครับเพื่อ
こいつはどうだ。
ให้แบบเราได้แบบค่า recharge นะทุกคนนะ จะได้ฮิวได้ครับ
お前。
นี่แน่ ฟิวเลตโดนไปครับ 2,000 นะทุกคนนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยกระแทกเข้าไปครับทุกคนเตรียมตัวไม่รู้มันทำอะไรครับ เตรียมตัวฮิวนะ กดฮิวครับ ไม่รู้มันหอนทำไมครับทุกคนกดฮิวไปเลยครับ หลบออกมานิดนึง มันชาร์จแล้วครับมันชาร์จละมันชาร์จละ อุ้ยโดนน้ำแข็ง ตอดเอาครับตอดเอา นี่ครับ ตอดไปตอดไป โอ้โหนี่คือแบบเน้นตีธรรมดานะเฮ้ยมันมีแบบสัตว์น้ำแข็งอะไรไม่รู้โผล่ออกมาครับเหมือนมันเรียกพวกเรียกเอาแมงอะไรสักอย่าง นี่นะเห็นไหมนี่เน้นฮิวนะทุกคนนะ
おとなしくしやがれ。
damage มาบ้างครับสลับ damage บ้างนิดนึงครับ
この
ปล่อย skill ออกมาครับ
お前は
ซึ่งตีไม่เข้านะปล่อยออกมาไม่งั้นแหละนะทุกคนนะเพื่อแบบ นี่นะ ตายละมันจะตายแล้วทุกคนมันจะตายละจังหวะสุดท้ายละ เอ้ยจังหวะสุดท้ายละ ตอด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  นี่แน่โยนระเบิดเข้าไปครับจังหวะระเบิดนี่แหละ ยังไงมันก็ต้องโดนระเบิดตายแล้วล่ะ เรียบร้อยแล้วครับทุกคน เฮ้ย ชนะด้วยพลังของยา ที่เรา buff มาตอนแรกนะนี่ขนาดเรากินยาแบบเต็มสูตรเลยนะทุกคนนะ ความแข็งแกร่งมันพอสมควรนะครับอ่ะผมจะใช้ fragment นะครับทุกคนครับเพื่อเพิ่มนะพลังในการ drop ของนะทุกคนนะ นี่ครับ ได้ของทองเลยครับเห็นไหม World level 4ขึ้นไปนะครับถ้าเราใช้ เรซินนะในการเปิดของบอสนะครับมังกรหรือว่าบอสหมาป่านะทุกคนเนี่ยเห็นไหมเราจะมีสิทธิ์ได้ของทองแบบนี้ครับ ไหนดูหน่อยสิค่าเป็นยังไงบ้างครับ เฮ้ย โอ้ my god ได้ของทองทุกคนค่า HP ว่ะอุ้ยเซ็ง <laughs> อย่างนี้ก็มีด้วยนะทุกคนนะ ไร้ค่าจริงๆเลยอ่ะ ไร้ค่าจริงๆเลยได้ HP มาครับทุกคน อันนี้คือตัวอย่างวิธีการสู้นะทุกคนนะเลเวล65นะครับอาวุธเลเวล60นะ ถ้าใครแบบมีตังก็อัพตัวละครไปให้สูงๆหน่อยก็ได้ครับ เลเวลตัวละครค่อนข้างจะมีผลนะครับเลเวลตัวละครก่อนเสร็จแล้วก็มาอัพเลเวลอาวุธครับทุกคนนะ พอเลเวลตัวละครมาละอาวุธมาละ ถ้าสู้ไม่ได้อีกก็กินยาแบบผมครับ นี่นะครับทุกคนนะหม้อไฟเซียนนี่ถือว่า ค่อนข้างจะมีผลอย่างมากนะทุกคนเนี่ยตัวเนี้ยกินแล้วแม่งตีแรง สุดๆครับทุกคนแล้วก็ defense นะเมื่อกี้เรากินทั้งไอตัวนี้นะครับแล้วก็กินไอตัวนี้ด้วยนะทุกคนนะไม่งั้นเวลาโดนนะครับเอมเบอร์มันตายนี่บอกเลยว่าจะลำบากนะทุกคนนะ อ่ะขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ